ยังคงอยู่ในเรื่องของของกินค่ะเชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นรายการครัวคุณต๋อยแน่นอนค่ะ
ครับ
แล้วก็รายการนี้นะคะเขาได้มีการยกทัพร้านอาหารร้านเด็ดจากทั่วประเทศไทยนะคะ ไปเปิดบูธกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ ร่วมกันกับครัวคุณต๋อยค่ะ ในการเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปอิ่มฟินชิม และช็อปกับของอร่อยทั่วไทย ในงานครัวคุณต๋อยยกทัพค่ะเขาจะมีการจัดขึ้นในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่งานครัวคุณต๋อยยกทัพค่ะ ซึ่งเขาได้มีการจัดขึ้นนะคะที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหาดใหญ่รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แวะเวียนเข้ามาเดินเข้ามาชิมเข้ามาช็อปสินค้าอาหารของอร่อยแบบไม่ขาดสายโดยในงานนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ เขาได้มีการร่วมกันกับรายการครัวคุณต๋อยนะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นการร่วมกันขับเคลื่อนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการรวบรวมเมนูเด็ดจากร้านอาหารชื่อดังกว่า แปดสิบ ร้านจากทั่วประเทศไทยค่ะ การันตีความอร่อยทุกร้าน มีทั้งเมนูของคาวของหวานรวมไปถึงของว่างก็มีให้สามารถมาเลือกซื้อกันได้อย่างจุใจ อย่างเช่นนะคะ ขาหมูกรอบ by เชฟเดย์ค่ะ เจ๊แมวหมูย่างแดงกรอบสูตรเมืองตรังนะคะ ไก่ย่างจีรพัฒน์ขนมครกเศรษฐีก้าวหน้า แตงไทยน้ำผึ้งป่า แล้วก็ยังมีหมูโชกุนด้วยค่ะ
ไก่ย่างจิรพันธ์ครับคุณคุณวรวรรณครับผมซึ่งนอกจากจะมีพิธีกรนะครับจะมีพิธีกรสามชื่อดังแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นคุณต๋อยไตรภพไตรภพลิมปพัฒน์นะครับคุณกีรติเทพทันคุณโกติอารามบอยนะครับได้มาร่วมสร้างสีสันและก็สร้างความคึกคักตลอดงานด้วยภายในงานก็ยังมีการเปิดโอกาสให้กับผู้ร่วมงานได้ซื้อสินค้าคุณภาพกับแนวคิดอยู่ดีกินดีด้วยการคัดสรรของดีการันตีคุณภาพภายใต้เครื่องหมายครัวคุณต๋อย
อ๋อขออภัยค่ะ
Selected นะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมก็ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะไปร่วมนะครับในการชมชิมช็อปสามารถที่จะเดินทางกันไปได้ที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ครับระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ ต้องบอกว่าสินค้านะครับคุณวรวรรณอย่างที่เห็นในภาพนะครับว่าน่าทานมากๆเลยทีเดียวใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้นะครับ
เยอะมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ